คนผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้หมูกระทะมากินดิเอาไม่ว hm. ่าสันเปาแลยดีที่เรียกหมูกระทะน้องๆขอบคุณนะคะที่เรียกหมูกระทะพวกน้องนะคะขอบคุณมากๆค่ะใส่มะนาวจ้ะเห็ดเจียวเห็ดเจียวเห็ดเจียวมาจ้ำมักกระทะนยังท่ําใส่มะนาวสะกินบ่กป้าตังบ่กจะเคยกินบ่ อันเซ็งจะไ่เคยให้ประทังกินเปลืองดิเออจับรถเอามือเาเลยล่ะจับมาใส่เลยบิ้งโอ้ก็มีอยยุเสี่ยงน่ะฉี่จีดเข้าคือคนพวหูจักกันนี่เนาะกินโมกกระถากอะปินน้ำปีนล่งใส่กันพีนอเอ้ย เป็นอะไรอะสิงทางกินทางให้ <Okay. S 1> <laughs> เสร้าไร่เนาะ ให้อเซนกินซะเมื่อนี้ยนะกินเพื่อเลยฟ้ามเด้เด้อเก็บแค่วกินบ่อใ้เยฟามน่าจะกินอาหารทะเลบ่ได้ให้น้องใบเย่ากินต่างซะกินกุ้งลายไล่เด้อกินเพื่อเอื่อยเด้อให้ปลาตั้งกินต่างบ่ปลาตั้งกินลายไล่เด้อกินต่างเอื่อยเด้อกินไล่เท่าเอื่อยกินเด้อเด้อ กินไล่กลัวแล้วเนาะเอเซงเนาะปกติเอเซงก็กินไล่อยู่แล้วเท่าน<ม>ี้ให้กินไล่กลัวเก่าตัดเอาเป็นอันหน่อยๆน,น,นะเพราะว่าเขาใส่โมดา้มดานบางโมด้านเขาอันนั้นมันหน่อย,อยๆฮะนะผ<ม>ักนองประตั้งฮันเดียบัวซอยเลยผักต้น,นเอบอบัท้าซอยเดียวเขาจี้เอาเน,นาะจี้ลงใส่หม้อเห่าฮะนะเลี้ยงนั้นก็ได้แ<ม>ต่ว่าตัวนี้นี่ตัดให้มันหน่อยเลยเอาครึ่งเดียวพอาตีเอเซง กินมดอยู่บ่เอากุงไปเสื้องแล้วไปเฮีย <c oughs> เงิบ้กให้กินเพื่อซื่อๆเอาไปเสื้องแล้วกุงทันก็นได้ ซิมิึงดูเขา nói จะลางแล้วเพราะว่าที่มีทุ่งทุ่งมีน้ำที่มีน้ำมีทุ่งซิมมึงดูเออได้เป็กด้าเซคนซื้อยังบราซิมเลยเด้่นี่เผ็ดแจวแล้วกินแล้วบ้านบัวท่าใส่แจวอาซิงบัวท่้บทาใส่แจวแล้วเอาโยกไปเซิฟตะตังยกไปเลย อ่ะเซ็งบ่เอาแล้วเจลจอน่ะเอาว่ะเตรียมขนาดนั้นแล้วพี่น้องเพื่มนนี่เตรียมขนาดนี้เลยลยังร้องนอนกับสิ่งว่าพอเอาอ๋ออะเซ็งเสียใจ,ใจแล้วเนี่นะเห็ดเจวใส่มักกระทั่นเนาะเซฟเซฟเออส่มักหนาวจ้ะ hẹt chéo, hẹt chéo, hẹt chéo mà ăn chầm mắc cơ thằn nhằng tham say măng nào uhm. thật uhm. say nữa, phát tặng, <laughs> say มันไม่ค่อยมันรซัเลยเป็นแนวเน,น้นอ่นมาเป็นหัวปูจ้าปูลจ้าค้าอ่ะจำก็ได้บ่จํำก็ได้เลยเนี่ยความกอบนอนไปเยอะน่งเฝ้าของกินมันวะบีไว้เฝ้าเลยปะ leo mận rồi đấy, đi, bay, bay, bắt châm tầm neng, điều người xéo, buông, ao tràn con um, mà ao tăng than lớn, đi nè, ăn mè, bỏ ăn quá, bỏ nhát quá, cháu phẳng xiên cọp ก็เจ <laughs> ้าก็ oh. s <S ึ <vậy> no ืน้ำลายว่ะเจ้าคือกกินน้ำมูกนี่ส่องคนอันนี้เสบเลยกินแม่นองไปแย่บักเสบข็นาดเอรยนั่งฝั่งเสียงอเซย้ำเอยงกนน้ายละม่นอยัเส่ายน่งฝ่ี้ยงอนย้ำเอรยยังกินน้ำลายละกินบ่อปลาตั้งเจ้าเคยกินบ่ออเซนเจ้าไ่เคยให้ปลาตั้งกินเปลืองดิ กินแต่อาหารมากช่วงนึงอันกินอาหารมาดูขนาดช่วงนี้บ่ค่อยได้กินแล้วช่วงนี้นะกินหอดแล้วกินหอดอาหารมาแล้วช่วงนี้บ่ค่อยได้กินแล้วอ่อนนึงให้เอคยกินเดี๋ยวดูเลือกมากย่งใหญ่เด้อคือน้ำลายละอืมตัวน,นี้ปวดแฉก บังมากเลยเสร็งเนี่ยไปเยี่กินแหมนั่งกื่น้ำลายเนี่ยกันได้แม่องไปเยี่ย่กินไหมนั่งกื่น้ำลายยูซื้อกันนั่งกื่น้ำลายบอกให้กินก็บอกกินบอยากกินแต่ว่ากื่น้ำลายซื่อๆเนาะ มักซ้มเด็ไปยังป่วยังหลับฮะยักหลับไปเยังบอว่ายักหลับกินจมูกยักหลับแม่นอนนอนท่าไปย่ง <c oughs> นอนท่าซุกซ <c oughs> ุกแล้วเลยจะเอิญจะเบิงแม่นี่ก้องกินบักแล่ล่าหนิจะนอนตื่นมาบริเ็นมันแล้วนี่ไปท่าเอานำอาเซงกับปราเอิอร์นเอิร์นอาเซงผสมไปท่าเอานำอาเซงกับปราตั้งเด้อว่าจะตื่นมาแล้วก้องกินบริเวณนะ่ะ ถ้ามข้าเบิ้งเข้าไปเปล่าไปใส่ประจังเจ้าชีโตว่าจังได้ถ้าไปเหยียบนอนตื่นมาถ้าม,มาคงกิน<า>ไปใส่เหมือนเจ้าสีโตวันเหรนี่ย <laughs> ปล่อ <laughs> ยฟางถ้าเป็นปลปอน่อยฟางฟางชีลูบลูบทองนี่อยู่ในนี้ลูบลูบทองนี่อยู่ในนี้เขาไปเอาปะ อจับรถเอามือเขาเลยล่ะจับมาใส่เลยอู้ห่งพุทต้นน้ำมันไม้แน้เอาลูกซีนเอาอันกุ้งมาใส่์เ้ี่ไปเยอะลด้ได้แล้วไดแล้วแต่ไปฟาร์มกระซีลุกไฟไปมามาเลยอู้หูโขดโขดเนยไปเยอะค่อยๆใส่ เย็นเย็นเห็ดค่อยๆแม่เห็ดแห้งผดเออมาเอามาใส่เลยโอเคแดงแล้วประตูไม้แล้วโบเมนแดงเด้หนี่ไม้ละเอาเร็ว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 บาท่านกินไหนอาเซงไงหมอลาเยียิสด้กินแล้วบนะ่ะ ข้าเนี่ยมาขีปเอาออไหมฟ้าตันมดเป็นไหมมัน

ทางนั้นกินแล้วบ่ทางนี้กินแล้ด้ทางนี้เริ่มแล้วได้นี่ไปเยี่ยเฮ็ดแล้วเอาไปยออาวเลยขิงเนาะขิงน้องป้ตั้งกับน้องอาเซิงซองคนตมอมอซานเพิ่นว่าเพิ่นได้หมอใหญ่หมอใหญ่กินน้ำลั้งเด้อเสียใจนำ้ำเสียบเนาะอาเซิงหมอใหญ่กินน้ำลั้งเด้อเสียใจนำ้ยยนนำ โอ้ก็มีอยยุเสียงน่ะฉีจีดเข้าคือคนบวฮหูจากกันนี่เนาะก,กินหมูกระทากะปิ้นนะ้ำปิ้นล่างใจกันพิ่นน้องเอ้ยนี้อบุกิ <laughs> นน้องไปเยอะผู้เดียวมอนังไปเยอะกำไรแล้วเ <laughs> <laughs> นี่ยนี่นี่อ้หอมแล้วเราเสไปกินนำ้ำลาบอบอกบอ่กให้า <laughs> <laughs> อาจึงกินน้ำลายละ

そうなのに毎日。 เลยทางกินไหมเป็นอะไรอะสิงทางกินทางให้แสบไร้เนาะโอ้โหบังดูนี่กินจังได้จีเจ้าคือบังบังจะกินได้อยู่บ่เออนีเอาบ่แกะอันไม่ไม้ที่มึงเลือกกินเอา พวกเจ้าคือโท่านกลับมาเบิ่งเลยโดยเฉพาะปราตังนี่ปิ้นปิ้นใส่จานแล้วบกลับไปเบิ่งเลยน้องปราตังนี่นีไอเพิร์ดมากินน้ำน้องไปเยี่ยด้นี่กินผู้เดียวเงานั่งเฝ้าผู้เดียวอยู่นี่นะม้อนีเลยโอ้โหอื้อหื ไม่เนาะต้นน้ำมันมาเด้อเส็บเส็บนกไปเหี้ยเนาะเส็บเนาะเส็บอยู่บ่บ่เส็บเลยคือเส็บโค้ดแถมบ่เส็บเลยวะเส็บเนาะพี่น้องมาเด้อเส็บเส็บมือพักพนเนาะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจใจดีนะคะที่ให้ หมูกระทะมากินดิเอาไมมว่าฉันเปล่าแล้วที่เรียกหมูกระทะน้องๆขอบคุณนะคะที่เรียกหมูกระทะพวกน้องนะคะขอบคุณมากๆค่ะเป็นภาษาลาวดูขอบใจผู้ใหญ่าใจดีที่ว่าให้เงินมาซื้อหมูกระทะให้พวกน้องได้กินสองพันละไรสองพันโอเคอันนี้ดูขอบใจละไรเด้อที่เรียกหมูกระทะเนาะขอบใจละไร โ okay, อเคขอบใจไล่ๆอย่างเดียวเอา้ามาจบที่เราเบาที่สุดโอเคขอบคุณมา,มากๆเลยขอบคุณผููจใจดีจากทางเมืองไทยเราไปน้งเงินฝากงินไม่อ,อเพิ่นมากซื้อหมูกระทะให้น้องๆเพิ่น,นถามว่าต้องใช้งบเท่าไหร่บอเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกว่าถ้าเป็นหมูอย่างเดียวก็ประมาณหนึ่งพันบาทแต่ถ้าเปลีนน่ยนมีทะเลเพราะมีกุ้งหอยปูปลาได้ก็สิประมาณสองพันเพิ่นเลยฝากงั้นจัดไปสองพันมาเพิ่น เพื่อนเลยซื้อมาเนาะพี่น้องเราซื้อเครื่องซื้อของมากันเรื่องเงินอยู่ประมาณแสนสองแสนนี่แหละประมาณนี้แหละเอาไว้เลี้ยงน้ำน้องเพื่อน้องอยากกินน้ำน้ำหวานน้ำกินห้วยเนาะพี่น้องไปไปเอามาผู้ใดอยากกินน้ำมันได้กินน้ำอย่างเป็นเลือกเอาเลยมื้อนี้หนะงบเฮาก็ยังเหลืออยู่ไปเอาเยังไปเอาน้ำมาปั่นหมูกินเออปลาตังไปเลือกเลยน้ำกรันสิเอายลหรอยู่งเท่งหันเด้อปลตังเอาโจกยางมานำเด้อ เดยอยเง้ยแหะ